มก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  มกมกมก เอามันอยู่พีแต่พ่อผม ก็ปาดปูนนี่เนาะ ปลาซิวแก้ว
เขาไปหายืมเขาก็เอาไปซื้อ
เผอ
กูไปหายืมเขาก็เอาไปซื้อ
หายืมเผอ
หายืมมันสามเหลี่ยม
เขาก็ซื้อรถ แล้วเขาซื้อรถ แล้วเขาเอ็ดรถเขาเอ็ดผึกอะไร หมกอดเจาะ ได้หลายหมกเลยพี่น้อง ปลาซิวแก้ว40 บาทได้นี่
มันก็บางหลายเนาะ
ได้หลายหมกอยู่นี่ พุ่นนะ หมกบักใหญ่ หมกบักใหญ่ ญาติบ้านเราบอก
ก็มา เป็นตอนมันตอน ที่จริงนะ18 19นี่แหละ18 19เลย19 20แล้วนะ มาเสีย17 56บอก
ไปเอารวดมือเลยดีกันเพื่อนว่ามีเฮือกันเว้นแค่ใดมือแค่มือเดียวกะ มือเลยกะเฮาสะดวกกะเอารวด
มันเป็นตัวเออฉัน เขาก็เลยเบิกย่างเบิกกันผู้บ้านนั้นน่ะมันเป็นอะไร
เราแม่นแม่นแท้ได้งานนะมาเบิ่ง นี่ได้อีละมกหนึ่งพี่น้อง มีได้เห็นตอนเพื่อน ชงได้อันนี้นะมาเห็นตอนเพื่อนมกแล้ว ก็ถ่ายเอาตอนมกนี่แหละโลด ได้สี่มก ห้ามกพอดี ห้ามก
จะต้องเอ๊ะมัน
เออ
ยาวอยู่
เธอมาแจก แจกไปเลย โอ้ ยสุดนั้นไหลเถอะ งานอันนึงก็คืออันนึง เห็นนั้นมันไม่ได้นั้นนำเฮาเด้อ แต่ปลาเป็นๆมันก็ยัง ไปไม่เอาอย่างว่า